<laughs> ขอโทษนะเพื่อนรัก ที่ทำให้แฟนหงส์ผิดหวังอีกแล้ว โอ้โห แมนยูไม่ขอลอกสกอร์ลิเวอร์พูลอีกต่อไป เมื่อคืนถล่มไป 4-1 เล่นให้เด็กมันดู โอ้โห บ๊วยหวานเจี๊ยบนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะบุกไปเอาชนะวูฟถึง 4-1 นะฮะโอ้โหครึ่งแรกแม่งป้อแป้เหลือเกิน ครึ่งแรกเปิดมาที่ต่อบอลกันดีนะฮะ20 นาทีแรก แต่พอยิงนำเสร็จปุ๊บ โอ้โห กลับไปเล่นเกมรับ โดนวูฟบุกไม่นานฮะ เสียประตูตีเสมอ ท้ายเกมครึ่งแรกเลยนะฮะ แต่พอครึ่งหลังกลับมาเล่น เริ่มเล่นดีขึ้น ตั้งใจมากขึ้น เกมนี้แมนยูมีโอกาสยิงเพียบเลย โอกาสยิงเยอะมาก แต่แม่งไม่เฉียบคม โอกาสยิงเกม 27 ครั้ง โอ้โห มึงควรจะยิงเกินครึ่งโหลบอกตรงนะ เกมนี้มันควรยิงเกิน 780 นะฮะ แต่มึงยิงแค่ 4 ลูก เมสันเมาท์ยิงแล้ว บรูโน่วันนี้ ทั้งยิงทั้งจ่าย ยิง 2 ลูก จ่าย 1 ลูกนะฮะคุณย่าพยายามเหลือเกิน แต่ยังไม่เฉียบคม ขณะที่อามัดเดียโร่โอ้โห มึงจังหวะนรกไปไหน เลี้ยงเก่งเหลือเกิน เลี้ยงตลอดเวลา ไม่ชอบจ่ายให้เพื่อน จังหวะมันสะดุดหายไปนะฮะ แต่ไม่เป็นไร สุดท้ายแมนยูชนะไปตามความคาดหมาย 4-1 โอ้โห ไม่ทำให้ผิดหวัง อุตส่าห์ตื่นขึ้นมาดูตี 3เก็บชัยชนะ 3 แต้มได้สำเร็จ ขึ้นมาอยู่ที่ 6 ของตาราง โอ้ย ทิ้งเพื่อนรักแล้ว โอ้ย เสียใจด้วยนะ แฟนหงส์ที่คอยแช่งแมนยูอยู่ ผิดหวังนะฮะ เพราะว่าแมนยูไปทางเก่งซะแล้วนะฮะ หรือไม่รู้ว่าวูมันอ่อนก็ไม่รู้นะแต่แมนยูชนะเอาง่ายๆแหละนะฮะ โอ้ยลุ้น top four นัดหน้าบอกแล้ว ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง <laughs>